สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราเปิดคลิปกันในรถนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็หกโมงหกโมงหกโมงครึ่ง เรากำลังจะไปกินข้าวกับน้องชายคุณสามีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ครั้งนี้ก็จะเจอน้องสะใภ้ของจริงค่ะ ของแท้ค่ะของแท้ตอนนี้ก็คุณสามีขับรถเหมือนเดิมค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> ต้องระวังค่ะ เพราะว่าตรงนี้เขาจำกัดความเร็วอยู่ที่ เจ็ดสิบ ค่ะ ก็เลยชะลอได้นะคะ แต่คุณสามีชอบขับรถเร็ว
อ่าชอบ
เออชอบชอบ <laughs> ต้องให้พี่อยู่เยอรมันนะคะ แบบนี้ <laughs> ออโตบาน <laughs> ต้องไปขับถนนออโตบานนะคะที่เยอรมนี เอ่อตอนนี้เราก็มาเส้นทางลัดค่ะ ไม่ได้มาตามนางจีนะคะนางจีเอ่อ The Ghost Radio นะคะ เราจะมาทางลัด เพราะว่าทางเส้นทางหลักเขาชอบทำถนน แล้วก็ทำมาเป็นปีแล้วค่ะเอ่อรถก็จะติดนะคะ เราก็จะไปเส้นทางนี้ค่ะ ซึ่งเป็นเส้นทางลัดที่ไปถึงเร็วด้วย แล้วก็ไม่ค่อยมีรถแต่ว่าจำกัดความเร็วอยู่ที่ เจ็ดสิบ นี่แหละค่ะ กำลังเดินทางกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างหน้า อ๋อ วันนี้น้องชายคุณสามีทำเซอร์ไพรส์นะ เอ่อ พา นัดพวกเราไปเจอที่ ร้านอาหารไทยค่ะ ร้านอาหารไทยนะคะ
ร้านอาหารไทย
<laughs> อือหือที่
ที่นามูร์
ที่นามูนะคะ เอ่อ ก็ไม่รู้ว่าจะมีเมนูถูกใจเราหรือเปล่านะคะ รสชาติจะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้เพราะว่าร้านแบบนี้มีหลายสาขาที่เบลเยียมค่ะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นไทยแท้หรือเปล่า เพราะเพราะว่ากบเคยไปกินแล้วก็ไปเห็นในหลาย ๆ ที่แล้วค่ะ เขาใช้ชื่อแบบนี้แหละ แต่ก็จะไม่บอกชื่อนะคะ ว่าชื่ออะไร <laughs> เดี๋ยวจะไปชิมก่อนค่ะ เดี๋ยวมาบอกให้ฟังนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายวิดีโอของน้องสะใภ้น้องสะใภ้หรือเปล่านะคะ กับลูกชายของเขา ก็ถ้าถ่ายได้ก็จะถ่ายนะคะ แล้วก็คุณแม่ไปด้วยเนาะคุณสามีเนาะ
คุณไม่ไปเอ่อไปด้วย
อ่า คุณแม่ไปด้วยค่ะ เราก็จะมีกันอยู่ห้าคนนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าคนค่ะ แต่ว่าเราต้องไปหาที่จอดรถ เพราะว่าอพาร์ตเมนต์คุณแม่เนี่ยน้องชายคุณสามีไปจอดรถแล้ว เราก็จะตระเวนหาที่จอดรถในกลางเมืองค่ะเอ่อวันนี้ไป ร้านที่กลางเมืองเลยนะคะ คอยดูกันอีกทีค่ะ แต่คุณสามีบอกว่าถ่ายได้ถ่ายได้ เดี๋ยวต้องขอเอ่อ อนุญาตเขาก่อนนะคะ คำว่ายินดีที่ได้รู้จักเมื่อกี้นี้คุณสามีสอนกบภาษาสเปนเฮ้ยไม่ใช่
สเปน
เออใช่ใช่ภาษาสเปนใช่ใช่ใช่เพราะว่าเอ่อน้องชายคุณสามีเนี่ยอาศัยอยู่ที่ชิลีค่ะ
สเปน
เขาใช้ภาษาสเปนเป็นหลักนะคะ น้องชายคุณสามีก็กับกับแฟนเขาเนี่ยจะพูดภาษาสเปน แล้วเขาพูดภาษาอังกฤษกับกบ แล้วเขาจะพูดภาษาฝรั่งเศสกันภายในครอบครัว ฉะนั้นวันนี้เราจะพูดกันสี่ภาษานะคะ ภาษาไทย อังกฤษ สเปน ฝรั่งเศส <laughs> ครอบครัวเราเป็นครอบครัวนานาชาติมากค่ะ <laughs> คุณสามีบอกว่าคำว่าสวัสดีค่ะคือ
Encantada.
Encantada นะคะสำหรับผู้หญิงค่ะ Encantado
For men.
สำหรับผู้ชายค่ะ
Oh.
ฉะนั้นวันนี้กบก็จะได้หนึ่งคำนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักภาษาสเปน แล้วก็ Enchanté เป็นภาษาฝรั่งเศสค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บรรยากาศจะเป็นยังไง ถ้าได้ถ่ายวิดีโอเดี๋ยวจะเอาบรรยากาศมาฝากนะคะ เดินทางก่อนค่ะ
บรรยากาศภายในร้านนะคะ ทุกคนก็มารอเราอยู่ตรงนี้แล้วล่ะค่ะ แล้วก็มาเจอกันครั้งแรกค่ะ บรรยากาศก็แบบนี้นะคะ ลูกชายเขาไม่ได้มาค่ะ เพราะว่าเจาะหู เจาะจมูก เจาะลิ้นนะคะ อ่าคือเขาเป็นเด็กผู้ชายค่ะ ไม่ใช่เด็กผู้หญิง แล้วก็พวกที่ชอบเจาะเจาะเลยอะเขาไม่ชอบนะคะ สามีกบ สักก็ยังน้อยกว่านะคะ ก็เลยเป็นสาเหตุว่าน้องเขาคงไม่มา ทั้งๆที่เป็นการเจอกันครั้งแรก เขาสามารถถอดออกได้ เขาก็ไม่ถอดนะคะ แล้วก็เลือกที่จะไม่มา เด็กฝรั่งก็อย่างนี้ละค่ะ เขาก็จะมีความเป็นตัวของตัวเองสูง แล้วก็มีความเป็นอิสระในความคิดในการกระทำมากกว่าเด็กๆแถวบ้านเราค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าวันนี้เรากินอะไรนะคะ ของว่างนี่คือกินไปแล้วค่ะ ถ่ายรูปไม่ทันนะคะ นี่ค่ะของกบนะคะ เมนูนี้ เมนูนี้ของน้องสะใภ้ค่ะ ผัดผักรวม ของแม่ย่ากับน้องชายค่ะ เป็นกุ้งผัดผงกะหรี่
Si.
Ah, ça c'est light, hein, avec un œuf putain.
เอ่อ เมนูของคุณสามีนะคะ เป็นเมนูสุดท้ายเลยค่ะ ผัดหมู ผัดกระเพราหมูค่ะ มีไข่ดาวด้วย
No,
ไข่ดาว
a
Bah, tu veux que je vais te faire
ไม่สุก
lo pobre, même, para ser a lo pobre.
goûter?
เยอะมากเลยค่ะ
Tiens, je vais te faire goûter.
เยอะมาก น่ากินมาก เอ๊ะคุณสามีไม่มีข้าวนี่
Non.
อ๋อใช่ใช่ข้าวอยู่ข้างล่าง อุ้ยน่ากินมาก
¿Quieres? Oui, s'il vous plaît.
อื ม ของกบนี่เป็นเมนู ผัดเป็ด ผัดเผ็ดเป็ดย่างค่ะของกบ
Non, pas pour moi, je...
กินไปกินมาของกบก็ชักจะเลี่ยน ก็เลยเปลี่ยนกันกับคุณสามีค่ะ กินผัดกะเพราก็ยังไม่เผ็ดเท่าบ้านเราอยู่ดีนะคะ แล้วแม่ย่าก็เอากุ้งมาให้อีกค่ะ กินไม่หมดนะคะ คือได้เยอะมาก ทีนี้เราก็เริ่มโยนอาหารกันไปกันมาแล้วค่ะ คนไหนไม่กินอะไรบ้างก็สลับกันกินนะคะ ก็สนุกสนานดีค่ะ การพูดคุยก็แปลภาษากันมั่วไปหมดเลยค่ะ คุยไปก็ตลกไป สนุกดีเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วก็ไปจ่ายตังค์ออกไปดูบรรยากาศข้างนอกกันค่ะ
อันนี้เป็นรถ take away นะคะ Delivery ส่งค่ะ ร้านนี้ละค่ะเนี่ย
Après, il faut que te Ah, Dani, we eat moule here.
Yes.
Sì, perché con l'esperienza della Thailandia sa che
<laughs> Hello. ร้านแบรนด์เนมทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ปิดหมดแล้ว ตอนนี้ก็เกือบจะสองทุ่มแล้วนะคะ แต่ข้างนอกก็ บรรยากาศ แสงแดดยังอยู่เต็มเลยค่ะ เมืองเงียบมาก เพราะว่าร้านค้าปิดหมดแล้ว ตรงนี้จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งของเมืองนี้เลยนะคะ โล่งมาก
ดูแม่ย่ากบท่าทางท่านมีความสุขนะคะ ลูกๆมาพร้อมหน้ากัน บรรยากาศตอนเย็นค่ะ เดินชมเมือง ถ้าเรามาช่วงนี้ก็จะไม่มีคนอย่างนี้ละค่ะ แต่ถ้าเป็นกลางวันนี่คนเยอะมาก เพราะว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งนะคะ แบรนด์เนมนี่คือทั้งสายแต่ว่ากบไม่ได้ถ่ายมาค่ะ ถ่ายเฉพาะทางที่เราจะเดินไปลานจอดรถนะคะ แล้วเราก็ไปส่งคุณแม่ที่หอพัก พร้อมกับน้องชาย แล้วเราก็ขับรถกลับบ้านกันสองคนค่ะ หลังจากนั้นสามีกับคุณแม่ก็โทรศัพท์มาคุยกันค่ะ ว่าน้องสะใภ้เป็นยังไงบ้างนะคะ พวกเราก็คิดว่าเขาไม่ค่อยคุย แต่ว่าน่าจะเป็นเหมือนกบที่มาอยู่ครั้งแรกนะคะ เวลามาเจอครอบครัวก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีแถมภาษาก็ไม่ได้นะคะ ก็อย่างนี้แหละค่ะ ถ้าใครจะมาอยู่เมืองนอกนะคะ ภาษาที่สามสำคัญมาก ถ้าเป็นประเทศที่ไม่ใช้ภาษาอังกฤษ มันก็ต้องทำให้เราได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ อย่างกบก็ต้องพูดภาษาฝรั่งเศสบ้าง อาตอนนี้ก็เริ่มจะมารู้บางคำของสเปนแล้วนะคะ ก็อย่างนี้แหละค่ะ ต้องเตรียมตัวไว้นะคะ
ตอนนี้เรากำลังกลับบ้านกันนะคะ สองทุ่มครึ่งแล้ว แดดยังร้อนอยู่เลยค่ะ ตาก็ยังไม่ง่วงเลยนะคะ แต่ว่าอิ่มมาก เพราะคุณแม่อยากกลับบ้านเลยไม่ได้กินของหวาน แล้วก็ไม่ได้ดื่มกาแฟกันค่ะ ก็ทางใครทางมันส่วนน้องชายน่าจะกลับบรัสเซลส์นะคะ พวกเราก็เลยกลับบ้านกันค่ะ ดูค่ะ ดูแดดยังร้อนอยู่เลยนะคะ บรรยากาศก็มีเพียงแค่นี้ละค่ะ แล้วก็ในร้านก็ไม่ค่อยมีลูกค้า ส่วนใหญ่แล้วฝรั่งเขาก็จะไปนั่งข้างนอกร้านค่ะ ซึ่งจะมองเห็นทิวทัศน์แล้วก็ เอ่อได้รับแสงแดดด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อเป็นศูนย์กลางของเมืองด้วยค่ะ ผู้คนก็จะไปช้อปปิ้ง ส่วนเวลาที่พวกกบไปกินข้าวเนี่ยก็ใกล้ที่ศูนย์ศูนย์ เอ่ออาหารหรือว่าร้านต่างๆเขาก็เริ่มปิดแล้วละค่ะ พอเรากินข้าวเสร็จทุกอย่างก็เลยปิดหมดเลยนะคะ ไม่มีคนแล้วละค่ะ ถ้าจะมาช้อปปิ้งก็ต้องมาวันต่อไปนะคะ ไม่แน่ค่ะ อาจจะเป็น สุดสัปดาห์นี้ก็ได้ที่กบกับคุณสามีอาจจะมา เที่ยวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ คอยดูกันอีกต่อไปค่ะว่าเราจะมากันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าบรรยากาศดีมากเลยค่ะช่วงนี้นะคะ ตอนนี้เราก็กลับบ้านกันแล้วค่ะ อิ่มแล้วเรียบร้อยนะคะ เมนูไทยๆก็อร่อยดีค่ะทุกคน เอ่อก็ไม่เผ็ดมาก ไม่เผ็ดเลยล่ะค่ะ สามีกบเขาบอกว่าไม่เผ็ดเลยนะคะ <laughs> แต่ก็เหมาะสำหรับคุณแม่ คุณแม่เขาก็ไม่กินเผ็ดนะคะ แต่กบนี่แบบไม่เผ็ดจนเลี่ยนเลยละค่ะ กบไม่อยากจะกินต่อเลยนะคะ อยากได้น้ำปลา อยากได้พริกเลยละค่ะ ขนาดกบสั่ง แกงเผ็ด แกงเผ็ดเป็ดย่างนะคะ แต่ว่าไม่เผ็ดเลย แล้วก็เขาบอกว่าเผ็ดกบก็ยังไม่เผ็ดนะคะ โอ้ย กบก็เลยกินต่อไม่ไหวก็เลยเปลี่ยนกันกับคุณสามีค่ะ เอาเมนูของคุณสามีมากินนะคะ เป็นผัดกระเพราหมูค่ะ แต่ว่าก็เหมือนเดิมค่ะ ก็ไม่เผ็ดอีก คุณสามีกบก็กินไม่หมดนะคะ ก็เลยได้วางไว้ตรงนั้นแหละค่ะ มันไม่ไหวค่ะ ถ้าคนที่เข้าใจเนอะว่าอาหารไทยในต่างแดนนะคะ มันจะไม่ได้รสชาติไทยแท้นะคะ ต้องเป็นแม่ครัวที่เป็นไทยจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้รสชาติที่เผ็ดนะคะ แต่ว่าที่นี่กบบอกแล้วว่า เอ่อ แค่ได้ยินชื่อก็รู้แล้วว่าเหมือนกับไม่ใช่คนไทยแท้นะคะ แต่ก็โอเค ก็เหมาะสมแล้วสำหรับรสชาติของฝรั่งนะคะ <laughs> แต่ว่าฝรั่งสามีกบเนี่ยกินไม่ได้นะคะ บอกว่าไม่เผ็ด โอ้ย ก็น่าจะกินเผ็ดจนชินแล้วนะคะ ยังไงก็สุดท้ายแล้วนะคะ เอ่อ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของเราค่ะ วันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
<laughs>